ก็เป็นครั้งแรกๆนะคะที่เราจัด งานที่รวมเฉพาะสมาชิกของพรรคก้าวไกลนะคะแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะแล้วก็มีทั้งการทำก้าวไกล pitch นะคะก็จะเป็นการให้สมาชิกเนี่ยมา pitch project ว่าอยากที่จะทำอะไรแล้วก็รับเงินสนับสนุนในการที่จะเอาไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะแล้วก็แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะได้เปิดตัวนะคะตำแหน่งสำคัญสำคัญใหม่ที่เราเพิ่งได้รับรองไปเมื่อวานนี้ทั้งหัวหน้าพรรคคนใหม่คุณชัยธวัช ตุลาธนแล้วก็ประธานที่ปรึกษาพรรคนะคะคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะคะวันนี้เราก็ต้องติดตามกันว่าทั้งสองคนจะมาแสดงวิสัยทัศน์ในตำแหน่งใหม่ยังไงบ้างค่ะก็เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นอยู่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เองคุณไหมก็ยังไม่ได้ขึ้น speech ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันนี้ไม่ได้มีคิว speech ค่ะก็มา service สมาชิกอยู่ข้างหน้าแบบนี้ค่ะ
แล้ววันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงมั่งคะที่เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยประตูฮอลเปิดให้เข้าหรือเริ่มงานจริงๆเนี่ยประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีแต่วันนี้แค่ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาหรือเริ่มเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยประชาชนก็มากันเยอะมากมายแล้ว
ใช่ค่ะจริงๆก็ต้องเอ่อ ลงทะเบียนกันมาก่อนล่วงหน้าด้วยนะคะเราก็พอจะทราบจำนวนว่าก็มากันหลายพันอยู่ในวันนี้นะคะเฉพาะสมาชิกอย่างเดียวเลยด้วยก็ต้องขออภัยหลายๆท่านที่อาจจะสมัครสมาชิกไม่ทันรับรองไม่ทันแล้วก็ยังไม่พลาดโอกาสในวันนี้เราก็สัญญาว่าเดี๋ยวจะมีงานหน้าให้ได้ติดตามกันค่ะขอบคุณทุกคนที่ กระตือรือร้นแล้วก็ตั้งใจมากันวันนี้ค่ะ
ค่ะงั้นสุดท้ายเลยค่ะคุณไหมเดี๋ยวให้ฝากเชิญชวนประชาชนที่ดูไลฟ์ของเราอยู่แต่ว่าอยากที่จะมาให้หน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับประชาชนที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะต้องขออภัยจริงๆนะคะว่าถ้ายังไม่สามารถสมัครสมาชิกได้ทันนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะมาเข้าร่วมงานในวันนี้ได้นะคะยังไงก็จะมีไลฟ์สดตลอดเวลานะคะแล้วก็รีบสมัครสมาชิกในวันนี้นะคะเข้าไปในเว็บไซต์ของพรรคก้าวไกลแล้วก็สมัครสมาชิกได้เลยงานหน้าเราจะได้ไม่พลาดเจอกันค่ะแล้วเจอกันค่ะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ